จะกินข้าวหรือกินอะไรดีครับ
เอ้ามาร้านข้าวมึงให้กูได้กินไอติมไง
เออกินเผ็ดไหมครับ
เอ้า กูกินหวานแล้วกูจะบอก
นั่นแหละ เออเอาพริกน้ำปลาด้วยหรือเปล่า น่าขำเลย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 
รุ่นนี้มีพริกน้ำปลาโอ้ยทุกวันนี้เขากินซอสพริกกันแล้วโอ้ย
ว้าทันสมัยซะด้วย
เออ เออมันก็อร่อยดีเหมือนกันเว้ยเฮ้ย
ไหนบอกว่าในห้างอร่อยไง
ชมเขาหน่อยเหลิงตัวเองไม่ได้ทำสักหน่อยกูเห็นเมียทำแกกแกกแกกเลยโอ้โห อ๋อมึงจะมาฆ่ากูเหรอ
เดินทางมานาน ไม่รู้จุดหมาย ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย จนสุดท้ายต้องมาหนทาง ทุกข์จะร้อนสักแค่ไหน เฮ้ย ไอ้ปอง พี่เล็กของเองอะมาหรือยัง
อ้าวก็นั่งอยู่ข้างพี่นี่ไงเล่า
เหรอ?